สวัสดีค่ะชาวราศีตุลคลิปความรักมาแล้วนะจ๊ะประจำเดือนกันยายน 2564 ราศีตุลนะคะก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 ตุลาคมถึง 15 พฤศจิกายนค่ะเพื่อนๆดูได้ทั้งแบบลัคนาและแบบราศีนะคะแต่การทำนายพยากรณ์แบบนี้ไม่ได้เจาะจงไปในผู้หนึ่งผู้ใดนะเรื่องราวเหล่านี้อาจจะเกิดขึ้นกับคุณหรือไม่เกิดขึ้นกับคุณก็ได้ค่ะทำใจให้สบายๆนะจ๊ะในการชมคลิป และถ้าท่านอยากจะติดต่อดูดวงส่วนตัวนะคะติดต่อได้โดยการแอดไลน์ที่ ID 5166963 ค่ะชอบคลิปนี้ฝากแชร์ด้วยนะคะและอีกช่องทางหนึ่งที่คุณจะเป็นกำลังใจให้เก๋ได้นะคะฝากกดติดตามกด subscribe ให้กันด้วยที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะจะได้ไม่พลาดข่าวสารจากทาง Channel ค่ะ เอาล่ะเราลองมาดูพลังงานของคุณนะคะชาวตุลในช่วงเดือนกันยายนนี้ เก๋เห็นถึงพลังงานของความเด็ดเดี่ยวนะคะความเข้มแข็งแล้วก็ความเด็ดขาดสำหรับชาวตุลทีเดียวเพราะพลังงานของคุณอยู่ที่ Queen of Swords นะคะถือว่าเป็นตัวแทนของชาวธาตุลมได้เลยนะราศีตุล ช่วงนี้ต้องเป็นช่วงเวลาหนึ่งที่คุณบอกว่าใครจะมาลำไยอะไรกับคุณมากไม่ได้แล้วนะหรือจะมา เว่นเวอร์หรือมาทำให้คุณรู้สึกไม่มีความสุขในเรื่องราว ของความรักหรือแม้กระทั่งในเรื่องราวของทุกๆเรื่องคุณพร้อมที่จะตัดสินใจอะไรลงไปให้เด็ดขาดและเด็ดเดี่ยวนะคะช่วงนี้คุณค่อนข้างจะมีพลังของความสตรองนะเพราะเขาเรียกว่าดุทีเดียวละใครอย่ามาทำอะไรไม่ชอบมาพากลอะไรช่วงเวลานี้นะคะเก๋ว่าคุณก็คงจะรับไม่ได้ด้วยนะ หรืออาจจะเป็นช่วงเวลาหนึ่งที่กำลังจะตัดสินใจอะไรบางอย่างนะคะ ในเรื่องราวโดยเฉพาะในเรื่องราวของความสัมพันธ์นะคะก็ แต่เป็นการคิดตัดสินใจที่แบบว่าใช้เหตุใช้ผลนะคะเข้ามาร่วมในการตัดสินใจมากๆนะแล้วก็คิดแบบรอบคอบทีเดียวนะคะ คือแบบมันอยากจะทำอะไรให้มัน ชัดเจนไปเลยอะอะไรที่มันไม่ชัดเจนนะคะอะไรที่มันลักกระปิดลักกระเปิดในเรื่องราวของความสัมพันธ์นะคะหรือชักเย่อกันไปมาอยู่อย่างเงี้ยมันก็น่าจะไม่ใช่ช่วงเวลานี้ที่คุณต้องการแล้วล่ะ เรื่องราวของความสัมพันธ์นะคะคุณเองก็มีเป้าหมายอยู่แล้วในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์เพราะจริงๆตัวตนของคุณเป็นคนที่ชัดเจนนะคุณชัดเจนมากๆกับเรื่องราวพวกนี้นะคะ ดังนั้นในเรื่องราวของความรักสิ่งที่คุณปรารถนาในเรื่องที่จะมีความสัมพันธ์กับใครสักคนคุณก็อยากจะให้มันเป็นทั้ง10ถ้วยนะคะแล้วก็6ไม้มันต้องพัฒนาไปเรื่อยๆค่ะเป็นขั้นเป็นตอนไปแล้วพัฒนาอย่างจริงจังนะแล้วก็ต้องเหมือนกับมันต้องค่อยๆแจ่มชัดขึ้นเรื่อยๆไม่ใช่ยิ่งตอนแรกชัดแต่พอยิ่งอยู่กันไปกับขมุกขมัวหรือดูแล้วไม่ชอบมาพากลอย่างเงี้ยคุณก็อยากให้ความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยไม่คลุมเครือนะคะอยากให้มันเป็นอะไรที่มีความสุขมีเรื่องของอนาคตมีเป้าหมายมีการพัฒนาความสัมพันธ์และให้ความสัมพันธ์นั้นไปสู่ความสุขทั้งคู่อย่างแท้จริงนะไม่ใช่มีคนนึงวิ่งตามคนนึงคนนึงเล่นเกมกับอีกคนนึงนะคะหรือว่าคนนึงพยายามอยู่ฝ่ายเดียวแต่อีกฝั่งนึงเหมือนไม่ได้พยายามอะไรมากนะคะเหมือนเขาก็ชิลๆไปอะไรแบบนี้คุณไม่ต้องการความสัมพันธ์ในรูปแบบลักษณะเป็นแบบนี้นะก็อยากจะทำให้ทุกอย่างมันดีชัดเจนชัดแจ้งมีความสุขนะคะที่สุดนะ แต่ที่ผ่านมาแน่นอนนะคะ เก๋ว่ามันต้องมีบรรยากาศความเครียดนะคะ ความคลุมเครือในเรื่องราวของความสัมพันธ์เพราะเนี่ยมี9ดาบอยู่ใกล้ๆ คุณเองในความสัมพันธ์ครั้งนี้มันต้องทำให้คุณแบบไม่มีความสุขอะนะ หรือมีใครคนนึงพยายามทำตัวไม่ชัดเจนด้วยก็ได้นะคะ ไม่รู้ว่าจะไปทิศทางไหนสักทางนึงนะคะ กักๆกันอยู่อย่างนี้แหละนะคะ หรือว่าบางครั้งทำเหมือนรักคุณมาก สนใจคุณมาก take care คุณมาก แต่บางครั้งถ้าเหมือนไม่สนใจคุณเลย เหมือนวันหนึ่งเขาคนนั้นมีหลายอารมณ์มากเลยนะคะ วันนี้เป็นทางหนึ่ง อ้าว อีกวันหนึ่งเป็นอีกแบบหนึ่ง เช้าเป็นแบบหนึ่ง เย็นเป็นแบบหนึ่ง หรือคุณเองอาจจะไปพัวพันกับคนที่เขามีอารมณ์แบบตามใจตัวเองอะค่ะ ทำอะไรเอาความคิดของตัวเองเป็นใหญ่ วันนี้ฉันอยากรักเธอ ฉันรักมาก อยาก take care เธอ แต่อีกวันนึงไม่สนใจก็ไม่สนใจเลย หรือว่าในความสัมพันธ์นั้นอาจจะมี ผู้คนเข้ามา วุ่นวาย เวียนวนในเรื่องราวของความสัมพันธ์ค่อนข้างเยอะนะคะ อาจจะมีอิทธิพลของผู้คนบุคคลต่างๆ บุคคลแวดล้อมเข้ามาด้วยที่ทำให้คุณเองก็ต้องปวดหัวกับเรื่องราวของความสัมพันธ์ตรงนี้ เพราะจริงๆในความสัมพันธ์ที่คุณคิดเนี่ยคุณก็คิดถึงเรื่องราวของอนาคตด้วยนะ ไพ่ลักษณะ10ถ้วยเนี่ยก็ต้องบอกว่าอาจจะมีอิทธิพลของครอบครัวนะคะ ทั้งฝั่งตัวคุณเองที่ก็เหมือนกับว่าถ้าคุณจะคบใครแล้วเนี่ยก็ต้อง ให้มันชัดเจนให้มันมีความสุขไปนะคะ หรือว่าอิทธิพลของครอบครัวฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดเนี่ยอาจจะเข้ามาเกี่ยวข้องในเรื่องราวของความสัมพันธ์ตรงนี้ด้วยนะคะ หรือจริงๆเป้าหมายในความสัมพันธ์ที่คุณตั้งไว้มันก็ต้องคือเป็นความสัมพันธ์ที่เป็นระดับสูงอ่ะก็ต้องคุยกันเรื่องราวของอนาคตมีแพลนร่วมกันนะคะ สร้างครอบครัวร่วมกันด้วยก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ มันก็เลยแต่คนที่ สถานการณ์ที่เห็นก็คือมัน ฝ่ายตรงข้ามของคุณบางครั้งเขาก็ไม่ได้ร่วมมือกับสถานการณ์ตรงนี้นะ มันก็อาจจะทำให้คุณรู้สึก ไม่ค่อยมั่นคงนะคะ ที่ผ่านมารู้สึกเครียดนะคะ แล้วก็รู้สึกไม่มีความสุขด้วยล่ะ แต่ถามว่าในเรื่องราวของความรักของคุณเนี่ยนะคะ บอกเลยว่าที่ผ่านมาเนี่ยมันก็เป็นความรักที่แบบ สองถ้วยอ่ะ มันเจอคนที่ใช่นะ มันใช่แหละ แล้วยังมี Devil ด้วย มันทั้งมีทั้งความดึงดูด มีทั้ง passion มีทั้งความสุขนะคะ อาจจะรวมถึงในเรื่องราวของความลุ่มหลงต่างๆเข้ามา คือความรักครั้งนี้มันมาพร้อมกันหลายๆอย่างเลย ดึงดูดกันมาก เป็นเคมีที่เข้ากันนะคะ เป็นความสุขมากๆ แล้วก็ มันเป็นอะไรที่ไม่น่าจะมีเรื่องราวตรงนี้เกิดขึ้นได้นะคะ มันเหมือนเราจะได้เจอคนที่ใช่จริงๆ คนคนนี้แหละคือคนที่เหมือนกับ เบื้องบนจัดให้มา เขาเองก็รู้สึกอย่างนี้นะคะ แล้วก็มันก็เป็นอะไรที่เป็นเคมีที่ดีต่อกันมาตลอดนะ แล้วก็เป็นอะไรที่ มันไม่ใช่ มันเหมือนมันไม่ได้จะตัดกันไปง่ายๆอะค่ะ บางทีเรื่องราวแบบนี้มันก็อาจจะเกิดขึ้นแล้วหลายๆรอบนะคะ เหมือนจะพยายามจะจบจะจากจะเลิกกันไปนะคะ เคลียร์ปัญหากันแต่เหมือนสักพักนึงก็เหมือนมีแรงดึงดูดนะคะ ให้กลับเข้ามาหากันอีก พลังงานของ Devil นะคะก็ต้องบอกว่ามันมีความลุ่มหลงเรื่องของ passion เข้ามามากมายทีเดียวในเรื่องราวของความสัมพันธ์นะคะ แต่ก็อาจจะหมายถึงเรื่องราวของรักซ้อนก็ได้นะคะรักทางลับนะคะความสัมพันธ์ที่ไม่สามารถเปิดเผยได้ปิดๆบังๆซ่อนๆเร้นๆนะคะ แต่ก็เขาเรียกว่าเป็นความรักความสัมพันธ์แรงปรารถนาที่มันผูกพันกันมานะถามว่าจะตัดกันไปได้ง่ายๆไหมบอกเลยว่าไม่ง่ายนะคะบางครั้งคุณเบื่อเขามากอยากจะตัดเขาออกไปสุดจะทนแล้วเศร้าเหลือเกินในความสัมพันธ์ตรงนี้แต่ก็ตัดไม่ขาดแม้กระทั่งตัวเขาเองก็บางครั้งอยากจะตัดคุณเหมือนกันนะคะก็บางทีก็ทำไม่ได้ห่างหายไปสักพักหนึ่งเดี๋ยวสักช่วงหนึ่งก็อาจจะมีการวนกลับมานะคะแล้วก็มันก็วนลูปเป็นอยู่อย่างนี้แหละค่ะในเรื่องราวของความสัมพันธ์นะ มันก็เลยทำให้บางครั้งเนี่ยมันไม่ชัดเจน ในบางคู่บางคนอาจจะไม่มีเรื่องราวของบุคคลที่3นะคะเข้ามาเกี่ยวข้องแต่ในความสัมพันธ์มันเหมือนกับยังมีใครคนใดคนหนึ่งทำอะไรตามใจตัวเองมากนะคะแล้วก็คิดว่าอีกฝั่งหนึ่งนะยังไงยังไงก็ต้องรอต้องรักนะคะอยู่ตลอดเวลาไม่สามารถจะตัดใจไปจากอีกฝั่งหนึ่งได้มันก็เลยเป็นลักษณะเหมือนวนกันอยู่เรื่องราวอย่างเงี้ยในความสัมพันธ์นะ แต่ถามว่ามันมีความสุขไหมมันก็ไม่ได้มีความสุขอะไรนะคะแล้วก็แต่ว่ามันเหมือนกับพอจะห่างกันไปจริงๆหรือห่างบางคู่บางคนอาจจะห่างกันไปสักพักแล้วด้วยค่ะ มีไพ่4ดาบห่างกันไปสักพักห่างกันไปแล้วต่างคนต่างไปอยู่ใน safe zone ของตัวเองนะคะไปอยู่ในพื้นที่ของตัวเองนะ อาจจะมีช่วงเวลาหนึ่งที่เป็นพักเบรกไปแล้วด้วยก็ได้นะคะในเรื่องราวของความสัมพันธ์กลับไปอยู่ในพื้นที่ส่วนตัว safe zone ของตัวเองนะคะกลับไปอยู่ในมุมใครมุมมันไปใช้ชีวิตของตัวเองด้วยก็ได้ หรือซ้ำร้ายบางคู่อาจจะถึงกับขั้นเลิกลากันไปแล้วช่วงหนึ่งนะหายกันไปเงียบกันไปนะคะไม่ได้มีการติดต่อไม่ได้มีการพูดคุยนะคะ เหมือนกับมันดูแล้วมันน่าจะขาดกันไปแล้วอะน่าจะไปอยู่ในจุดที่ต่างคนต่างไปอยู่ในมุมที่ตัวเองมีความสุขที่สุดนะ เหมือนกับไปเงียบๆนะคะกับตัวเองนะ แต่พอยิ่งห่างกันไปเนี่ยนะคะมันกลับรู้สึกว่ามันกลับทำให้คนใดคนหนึ่งกลับรู้อะไรมากขึ้นนะ ตัวตนของคุณตอนนี้บอกเลยว่า คุณเนี่ยพร้อมจะเด็ดขาดทุกอย่างนะอะไรที่มันไม่ใช่อะไรที่มันไม่ดีอะไรที่มันไม่โอเคเนี่ยคุณก็พร้อมที่จะหยุดจะจบแล้วล่ะยอมรับสถานการณ์ที่เป็นจริงนะคะว่าบางทีในเรื่องราวของความรักตัวอย่างเดียวเนี่ยมันก็ไม่สามารถทำให้ความสัมพันธ์มันอยู่กันได้อย่างมีความสุขช่วงนี้คุณค่อนข้างเคารพความจริงและเคารพการตัดสินใจของตัวเองนะคุณอาจจะยอมจบยอมนิ่งยอมเงียบจากใครบางคนไปนะคะโดยที่คุณก็ไม่ได้ จะเศร้าเสียใจอะไรออกมาแล้วล่ะถึงข้างในคุณเองอาจจะยังรู้สึกว่าตัดเขาไม่ขาดมีเขาอยู่ในความรู้สึกมีเขาอยู่ในความรักนะคะเป็นคนที่ใช่แต่ว่าคุณจะไม่ได้แสดงความรู้สึกอ่อนแออะไรตรงนั้นออกมา และช่วงเวลาที่มันห่างหายกันไปนะคะ เงียบกันไปหรือช่วงเวลาที่คุณเอาจริงแล้วกับตรงนี้เห็นมันก็เหมือนกับ เขาเองกับรู้สึกว่ามัน เหมือนเขาเองก็ยังไม่พร้อมที่จะปล่อยคุณไปอ่ะ แล้ว เขาเองอาจจะตระหนักรู้มากขึ้นด้วยก็ได้นะคะในช่วงเวลานี้ว่าเขาอาจจะได้คำตอบกับความรู้สึกแล้วว่าบางทีอยู่ใกล้กันมากเนี่ยมันเหมือนกับไม่ได้เห็นคุณค่ากันนะคุณเองอาจจะเป็นฝ่ายหยิบยื่นทุกๆสิ่งทุกอย่างให้เขาตลอดจนบางทีเขาเคยตัวนะคะไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ย ความรักความคิดถึงคุณมันเป็นเช่นไรนะหรือความที่คุณดีกับเขามาตลอดมันเป็นยังไง แต่พอคุณเลือกที่จะตัดจะไปจะนิ่งจะเงียบจริงๆแล้วเขาก็เหมือนรู้สึกว่าได้คำตอบนะคะว่าจริงๆแล้วมันอาจจะมีอะไรบางอย่างเนี่ย ในเรื่องราวความสัมพันธ์ตรงนี้ที่เขาเห็นนะ หรือเป็นช่วงเวลานึงที่เขาอาจจะเห็นใจตัวเองอีกด้านหนึ่งก็ได้นะคะว่าลึกๆแล้วเนี่ยเขาก็ยังรู้สึกว่าเขายังต้องการนะคะหรือยังแคร์คุณอยู่นะ เพราะว่ามันมีพลังงานของสองถ้วยและเดวิลนะคะบอกแล้วไม่ได้ตัดกันไปง่ายๆอาจจะเป็นเรื่องของจะบุญจะกรรมนะคะนำพาชักพานำพาให้คุณมาเจอกันแต่มันก็ไม่ใช่เรื่องราวที่จะตัดกันไปได้ง่ายๆค่ะแล้วตัวเขาเองก็เพิ่งตระหนักหรือตื่นรู้ด้วยก็ได้นะคะว่าคุณก็เป็นคนหนึ่งที่ เขาก็อยากให้ มีอยู่ต่อในความสัมพันธ์ตรงนี้อยากให้คุณเป็นคนที่อยู่ในความสัมพันธ์ตรงนี้ไปกับเขานะคะเพราะว่าที่ผ่านมามันก็ร่วมสร้างสรรค์เรื่องราวหลายๆอย่างในเรื่องราวของความรักมาตลอดคุณเองก็ดีกับเขามากนะคะหรือก็เป็นคนคนหนึ่งที่ดีนะคะแล้วก็ ส่งมอบความจริงใจให้เขาตลอดส่งมอบความรักให้เขาตลอดเขาก็ตระหนักรู้ตรงนี้นะคะ แล้วก็มันก็รู้สึกว่ามันไม่ใช่ง่ายๆที่จะให้มันทลายหายไปอ่ะพอไม่มีจริงๆอ่ะเขาก็คิดถึงนะคะแล้วก็เหมือนกับอยากจะให้มันกลับมาเริ่มต้นหรือทำอะไรให้มันดีกันเข้าไปอีกในเรื่องราวของความรักไม่อยากให้มันเป็นแบบนี้นะคะ ก็อยากให้ความรักมันไปต่อได้อ่ะ อยากให้ความสัมพันธ์มันไปต่อได้คิดว่าเขายังอยากมีคุณอยู่ในความสัมพันธ์ตรงนี้ต่อไปนะ เพราะว่ามันมีพลังงานของสองถ้วยขึ้นคุณอาจจะมีพลังงานของความเป็นคู่กันอยู่ด้วยค่ะ เอาล่ะทีนี้เราลองมาดูตัวตนของเขาคนนั้นดูนะจ๊ะตัวตนของเขาคนนั้นนะคะเป็นยังไงบ้างนะคะกับสถานการณ์ตรงนี้เขาคิดยังไงบ้างหรือเขารู้สึกยังไงบ้างนะคะไพ่นะคะช่วยบอกด้วยค่ะ มีไพ่5ถ้วยนะคะแฮงแมนค่ะ10ไม้นะคะ7ดาบแล้วก็ Ace of Pentacles นะ ก็ต้องบอกเลยว่ามันไม่ได้มีความสุขสำหรับใจเขานะคะพอคุณจะไปจริงๆเนี่ยเขาก็รู้สึกว่ายังไม่อยากให้คุณไปอ่ะคุณเองก็เป็นความรู้สึกที่เขายังไม่อยากจะสูญเสียไปนะคะเขาก็อยากจะให้รู้สึกว่าถ้าอะไรจะเกิดขึ้นนะรอกันก่อนได้ไหมลองให้เวลาซึ่งกันและกันหน่อยเผื่อว่ามันอาจจะมีอะไรที่ชัดเจนมากกว่านี้ เขาเองก็อาจจะเป็นช่วงเวลาที่ยังขยับเขยื้อนความทำอะไรมากไม่ได้นะคะหรือเป็นช่วงเวลาที่เขาก็มาถามใจตัวเองให้ลึกๆด้วยว่าในความสัมพันธ์ตรงนี้จะเอายังไงจะทำยังไงดีถามว่าอุปสรรคความรู้สึกความเครียดความทุกข์ความแบกรับนะคะหรือความเหนื่อยความยากในเรื่องราวของความสัมพันธ์มันมีนะมีมากมายทีเดียวนะแล้วก็มีบททดสอบมาทดสอบมันเป็นระยะระยะ อาจจะมีใครบางคนที่ทำตัวยังเป็นแบบเจ็ดดาบนะคะไม่ชอบมาพากลปิดปิดบังๆซ่อนๆเร้นๆอาจจะเป็นฝั่งคุณหรือฝั่งตรงข้ามคุณก็ได้ หรืออาจจะเป็นความน้อยเนื้อต่ำใจอารมณ์ที่ยังไม่เข้าใจกันการประชดประชันการพูดให้เจ็บปวดนะคะหรือว่ามีปมอะไรบางอย่างที่รอการเคลียร์รอการแก้ไขเพื่อให้ทุกอย่างมันชัดเจนนะคะ ถ้าเป็นเขาผิดเขาก็เหมือนอาจจะเป็นช่วงเวลาที่เขาค่อยๆจะขอเวลาเคลียร์ตัวเองก่อนนะเคลียร์ทุกอย่างให้มันกระจ่างชัดเคลียร์ปัญหาที่มีสิ่งที่มันมาทำให้เป็นปัญหาในเรื่องราวของความสัมพันธ์นะขอเวลากันหน่อยนะใจเย็นๆนิดนึงนะคะครั้งนี้อย่าเพิ่งไปได้ไหมนะคะในการตัดสินใจตรงนี้ ก็เหมือนกับอยากให้รอเวลาสักนิดนึงค่ะ แต่ถามว่ามันคงต้องใช้เวลานะเพราะตัวเขาเองก็เหมือนกับแบกรับปัญหาในหลายๆอย่างมามากพอสมควรนะแล้วตอนนี้มันก็เป็นช่วงเวลาที่ยากที่เหนื่อยกับเขามากเป็นพิเศษทีเดียวล่ะ Ace of Pentacles นะคะเขาก็ยังวาดหวังว่าการเริ่มต้นใหม่การพูดคุยนะคะน่าจะยังเกิดขึ้นสำหรับระหว่างคุณกับเขานะคะหรืออย่างน้อยก็ได้กลับมาพบกันติดต่อกันหรือเขาอาจจะมีช่วงเวลาหาวิธีการสารพัดสารเพนะคะเพื่อกลับเข้ามาหาคุณอีกรอบนึงแหละเพราะงวดนี้เขารู้เลยว่าวิธีการเก่าๆวิธีการเดิมๆที่เขาเคยทำอะไรไว้กับคุณเนี่ยมันทำไม่ได้แล้วงวดนี้มันคงต้องพิสูจน์ด้วยความจริงใจล้วนๆแล้วล่ะ นะแล้วก็เหมือนกับเขาก็เริ่มคิดแล้วล่ะว่าถ้าเกิดการกลับมาจริงๆคราวนี้ของเขาเนี่ยเขาก็คงต้องกลับมาที่ทำอะไรให้มันชัดเจนและเป็นรูปธรรมมากที่สุดค่ะ เอาล่ะทีนี้เรามาดูภาพรวมความสัมพันธ์นะคะว่าภาพรวมความสัมพันธ์นะคะจะเป็นยังไงบ้างนะจ๊ะของชาวตุลค่ะ มีไพ่8ดาบนะคะ5ไม้ เดทนะแล้วก็ Queen of Cup นะคะแล้วก็3ถ้วยค่ะก็ มีคนหนึ่งยังมันยังมีเรื่องการทะเลาะเบาะแว้งอยู่นะคะมีอาจจะเรื่องราวของบางอย่างที่ยังตกลงกันไม่ได้เคลียร์กันไม่สุดช่วงนี้ก็บอกแล้วว่าเครียดกันมากทีเดียวค่ะหรืออาจจะยังมี ความกลัวอยู่นะกลัวความสัมพันธ์กลัวความผิดหวังกลัวความเจ็บปวดนะคะแล้วก็มันยังพัฒนาการทุกอย่างนะ มันอาจจะเป็นช่วงเวลาหนึ่งที่คนเก่าๆวนกลับมาก็ได้นะคะหรือใครที่จบจากแยกห่างไปอาจจะเป็นช่วงเวลาหนึ่งที่จะกลับเข้ามาเริ่มต้นอะไรกันใหม่ๆได้นะแต่คงต้องใช้เวลาค่ะเพราะอีกฝั่งหนึ่งยังมีความเสียใจอยู่ยังมีความกลัวอยู่ยังมีเรื่องราวค้างคาใจอยู่นะ หรือว่ามีอะไรที่ต้องเคลียร์นะคะถ้ามีคนเข้ามาร่วมเกี่ยวเนื่องมากกว่า2คนในความสัมพันธ์คงต้องจัดการให้เสร็จสิ้นไปสักทางหนึ่งแหละ พลังงานตรงนี้นะคะก็ต้องบอกว่า มีเรื่องราวของความอยากมีคนอยากจะกลับมายื่นความรักให้นะคะอยากมามอบความสุขนะคะอยากมาขอโอกาสอยากมาแสดงความรู้สึกดีๆในเรื่องราวของความสัมพันธ์หรือแสดงความจริงใจที่ให้มีมากขึ้นด้วยนะ แต่ช่วงเวลานี้อาจจะมีความขัดแย้งกันในตัวเองอยู่นะคะขัดแย้งกับอารมณ์ความรู้สึกนะคะคงเป็นช่วงเวลาที่อาจจะต้องใช้ความ ใจเย็นนะแล้วก็ถามความต้องการที่แท้จริงว่าตัวเองต้องการอะไรเพราะบางครั้ง ฉากหน้าเหมือนเข้มแข็งแต่ฉากในยังอ่อนไหวอยู่อาจจะเป็นชาวตุลด้วยก็ได้นะคะดังนั้นช่วงนี้เองก็อาจจะต้องถามความรู้สึกของตัวเองจริงๆว่ายังรักยังแคร์ยังต้องการกันอยู่ไหมและจะยังไงต่อดีในเรื่องราวของความสัมพันธ์นะคะการใช้อารมณ์นะคะไม่มีผลดีนะคะแล้วก็บางทีเงียบๆนิ่งๆกันไปเนี่ยแล้วลองไปถามใจตัวเองให้ถ่องแท้อาจจะได้คำตอบที่ดีนะแต่ด้วยพลังงานของ Queen of Cups และ3ถ้วยอาจจะมี เขาเรียกว่าสัญญาณที่ดีนะคะในเรื่องราวของความสัมพันธ์ตรงนี้ได้เพราะว่ามันยังมีคนคนนึงนะคะ แม้กระทั่งเขาเองก็ยังไม่อยากให้มันจบลงไปอะค่ะ เอาละค่ะทีนี้ลองมาดูฟังคำแนะนำจาก Oracle หน่อยนะคะว่ามีคำแนะนำอะไรนะคะให้กับชาวตุลบ้างค่ะ มีไพ่ Religious Factor นะคะแล้วก็ Make the Effort นะคะก็ต้องบอกว่าบางทีความต่างรูปหลากหลายรูปแบบเนี่ยอาจจะมีอิทธิพลในเรื่องราวของความสัมพันธ์นะคะบางคนเนี่ย mindset ความคิดอายุต่างๆก็อาจจะเป็น มันเป็นบททดสอบหนึ่งในเรื่องราวของความสัมพันธ์ได้นะหรือคุณเองอาจจะพบคนที่มีความต่างจากคุณหลายๆอย่างนะคะตรงนี้นะคะ ช่วงวัยอายุนะคะแม้กระทั่งระยะทางนะคะเชื้อชาติศาสนาซึ่งมันอาจจะเป็นตัวเวลาแห่งการปรับจูนซึ่งกันและกันนะ Make the effort นะคะก็ต้องบอกว่าช่วงนี้เองเนี่ยความรักนะคะการพยายามปรับตัวนะคะเปิดโอกาสให้กับสิ่งใหม่ๆนะคะความรู้สึกใหม่ๆเนี่ยจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะคะแล้วก็อาจจะกำลังจะมีอะไรบางอย่างเข้ามาในความสัมพันธ์อาจจะเป็นคนเก่าที่กลับมาในรูปแบบใหม่ก็ได้หรือช่วงเวลานี้เองคุณอาจจะมีโอกาสมีสิทธิ์นะคะ ได้เจอพลังงานใหม่ๆหรือสิ่งใหม่ๆเข้ามานะคะแต่เก๋ดูแล้วอาจจะเป็นเรื่องราวของคนเก่าของคุณนั่นแหละที่เขาอาจจะกลับมาด้วยรูปแบบใหม่ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขนะคะเพราะว่าเก๋ว่าเขายังมีใจหนึ่งที่ไม่อยากจะให้คุณเนี่ย หลุดไปจากวงชีวิตของเขานะคะ แล้วก็อาจจะเป็นช่วงเวลาหนึ่งที่ให้คุณลองเปิดรับนะคะพลังงานเหล่านั้นเข้ามาแล้วลองพิจารณาดูนะคะคุณอาจจะได้ค้นพบบางอย่างที่ตัวเองต้องการอยู่ด้วยค่ะนี่ก็คือภาพรวมทั้งหมดนะจ๊ะประจำเดือนกันยายนนี้ค่ะขอบคุณมากเลยนะจ๊ะสำหรับการติดตามสวัสดีค่ะ